โอ้ยมานี่ นี่ครับผมหอย
ได้ถ้วยนึงเลยค่ะวันนี้เย็นนี้จัดไปหอย
ถอดรองเท้าสิอ้วน
นายยานะ
อย่าระวังมันแถมา เออไม่เก็บแล้วเด้อโดน
โอ้กลางทุ่งนาไปป่าอ้อยไปเอาเองเลย
โดนนะ
ตัวตัวอะไร
ลมแรงด้วยนะครับวันนี้ ปึ๊บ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  ไหนรองเท้าอ๋อเจอแล้ว
ใช่
สวัสดีครับ วันนี้เรามาใส่หอยทรายกันนะครับผมร่อนร่อนเขาเรียกร่อน
ร่อนหอยทรายนี่
เออ แต่เราใช้เราจะใช้อะไรร่อนน้องพลอย
อุปกรณ์ นี่จ้ะ
เออ
ตะแกรง
ถือไม่ใช่ตะแกรงเขาเรียกฝาพัดลม
ฝาพัดลม
ฝาพัดลมเก่านะครับ
ได้จ้ะ
เออ
เดี๋ยววันนี้เราจะเอาไปกินที่บ้านกันนะคะวันนี้ ลมเย็นมากเลย
เอามากี่อันเอาหนูเอามากี่อันนะ
หนึ่งสองสามสี่ห้า
โอเค
<laughs> เอามาห้าอันแหละ
เออ
ให้มิวเป็นคนนำร่องก่อน
อ่ะหนูนี่ลงไปด้วยลูก
ให้มิวเป็นคนนำทาง
เฮ้ยรถจะหล่นแล้วรถจะหล่นแล้ว
ถอดรองเท้าสิอ้วน
นายยานะ
อย่าระวังมันแถมา เออไม่เก็บแล้วเด้อโดน
โอ้กลางทุ่งนาไปป่าอ้อยไปเอาเองเลย
โดนน่าจะโดนรถ
ไปเอาเองเลยนะลูก
ขี้โคลนเยอะไหมมิว
โอ้ไม่มีเลยปูน
เนี่ยเออจะได้ไม่ต้องใส่รองเท้า
โดนไปทางโค้งมันจะอยู่โค้งโน้นโน้นโน้นทางโค้งโน้นโน้นนี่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 
น้ำโคตรน้ำโคตรแรงอ่ะ
ใช่หรือ
น้ำป่าอ้อย
ไปครับผมไปร่อนกันไอ้นี่
เออนั่นแน่
ปูนประมาท
โอ้ยมีเป็นสิบอันในสั่งมานะ
โยนลงมาเลย
ไอ้พลอยไปได้ไหมเนี่ย
ไปได้จ้ะเอานี้ไปด้วยนะ
มีปลาไม่ได้พออ่ะ
หล่นไปให้มิว
ไอไออันที่ตรงนั้นไม่ไม่ได้แบ่งก็ไม่เอาให้มัน
มิว
ไอ้ที่เบรกมาทำไมอะ
อันนี้ใช้ตะแกรงพัดลม
ส่งอาวุธ เอาอาวุธลงไว้ก่อนเลย
ไอ้พลอย จับถอยหลังไปนะ
จะถอยหลังอย่างที่พ่อสอนนะ
หนูเออหนูต้องจับถอยหลังแล้วก็จับเชือกให้มั่นแล้วก็ยืนตีนเปล่านะเดินถอยหลังไปไปลง
โอเค
แบบนี้
เติมรองเท้าให้ลูกก่อน ไหม
เออไม่เอา
จำไม่ได้
โอ้ยเจ้ามิวเหวี่ยงรองเท้ามาตามลมไปแล้วไหนอยู่ไหนเนี่ย
นู่นทางนี้น่ะทางโน้น จะลงไปตัวตัวอะไร
ลมแรงด้วยนะครับวันนี้ ปึ๊บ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  ไหนรองเท้าอ๋อเจอแล้ว
โยนเกิน
เธอล็อกรถยัง
ยัง
ล็อก โอ้โหประมาทนี่นี่
ก็ยังไม่ได้ไปไหน
ตังอยู่ไหน ตังอยู่ที่เธอใช่ป่ะ เออ
เปิดเอาอะไรตรงนั้นรถ อ่ะไหนวะ เดี๋ยวฉันขึ้นอยู่ในรถจะเปิดประตูฝั่งรถถึงจะรอด
หัวกล้องหล่นวะ
มามาเดี๋ยวจับให้ มานี่ บันทึกยัง
ไม่ต้องถ่ายหนูหรอกหนูถ่ายพลอยไปเลย เราเป็นผู้อยู่เบื้องหลังไม่ค่อยอยากออกกล้อง
นี่เดี๋ยวเราจะดูหอย
ไอ้พลอยลื่นลงนั้นนะเกือบเกือบสไลด์ลงมานะ
ก็ต้องจับยังไงลื่นก็มือก็ต้องจับให้แน่นลูกจับเชือกไว้
อ๋อไม่ไม่มีสายเลย ไม่มีสายสักอัน
หนูไปแถบริมที่ลูก
ริมนู้นนั่นเหรอ
เออดูที่มีสายไหม
เอออุ้ยเจ็บเลยพี่พลอยนี่
มีสายไหมเออมันต้องอยู่ตามโค้ง อันนี้เปิดไฟอยู่นะไงแม็ก
ไม่ได้เปิด ถือได้ไหมนะ เอาใส่กระเป๋าอะเนี่ย
ผม เดี๋ยวลืมอะไรปะเนี่ยเออดูนะ
ฉันล็อกรถแล้วนะ
เฮ้ยหนูโทรศัพท์ไว้ตรงประตูแคมป์ได้ไหม
เออล็อกไปแล้ว
ฮะ
ประตูนั่นน่ะโทรศัพท์ถือไว้ตรงนั้น
แม่หอยเต็มเลย
ยานหวิดแล้วน่ะ โอ้ยหมากับคนแก่นี่ยุ่งนะ
แม่หอยเต็มเลยแม่
โอ้โหเอาเสื้อคลุมลงมาทำไมวะ
เนี่ยอย่างนี้ก็ได้เนี่ยน้องพลอย ไม่เห็นเป็นอะไรเลย
แม็กเดี๋ยวแขนจะดำหมดใส่เลย
ใช่เลย ปกติก็ไม่ใช่คนขาว
ของพ่อไม่กันน้ำนะกล้องอ่ะ
ทางหนูก็ไม่กันนั่นนะ
ถ้าอย่างเงี้ย
อืมหนูใส่เคสอันนั้นมานะ
มาแต่มอสอะเหรอ
อืมเหมือนกัน
โอ้
หนูถ่ายไง
งั้นถ่ายอุ้ย ไม่ใช่ตรงนั้นมันตรงน้ำแรงๆไม่มีหรอกถูก
ไหนตัด
เออต้องต้องอย่างนี้ ร่อนแล้วมาร่อนขึ้นบน เอ๊ะ
นี่เปลือกหอย
โอ้ยมีแก้วด้วย
เอ๊ะเพราะว่าตรงที่เราตีมีมันจะเยอะกว่านะ หึ
เฮ้ยเราไปยืดตรงเขาเอ้ยนี่เจอตัวตัวเริ่มเลย
ไหน
นี่นี่เจอแล้วใช่
มีป่ะอ๋อ ไอ้พลอยเดี๋ยวใส่ใส่ในนั้นใช่ป่ะหนู
อืม
เออ
รั่วนะพี่
ไม่รู้อ่ะ
เนี่ยทั้งนั้นเลยเนี่ยทำไมทำไมฉันไม่เจอ มัวแต่เดินเล่นนะเปล่าเนี่ย เนี่ย ว้าว
ไอ้ยาบอกมันจะทันกินไหม
นี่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 ดูตัวนี้นี่
โอ้มิวได้ตัวใหญ่
มีแต่หอยตายอ่ะ
เดี๋ยวได้ได้หนึ่ง
นี่นี่นี่ดูดูดู
มีแต่หอย
มิวได้ตัวใหญ่มาก
มาสามร้อยไปไง
อืม อ้าวมีมีมี
ไอ้เหี้ย น้ำไหล
มาทางนี้ไอ้ ตอนหนูต้องต้องตกลึกๆหนู ตกลึกหน่อยนะ
แต่ที่เดียวไม่ขยับเลยสีพ่อลูกลงไปนี่อยู่เป็นที่เลย
ถุงอะ
อยู่นี่จ้ะ
หอยเอาหล่นหมดแล้วไอ้
หนูปิดปากไปแล้ว
มิวแม็กร้อนยังไงอะ
หัวหายเหรอลูก
ร้อนมาอย่างงี้เนี่ยเนาะ นี่
ทำไมนั่งบนรถแล้วกวางไอ้รถไง
โอ้โห ไอ้พลอย พลอย มานี่ นี่ครับผมหอย กำลังผัดเลยนะครับตัวแม่งๆเลย มิวมางี้ดิโอ้มิวไม่ได้เลย
ได้ครับโอ้โหผมเต็มเป่าแล้ว
อ๋อ
เป็นร้อยโลแล้วเนี่ย
<laughs> ตัดหน้าลุงเดี๋ยวโดนเตะ
โอ้โหนี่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 
โหตัวใหญ่ว่ะมิว
ลุงมานานยังเนี่ย
ฮะเป็นโมงกว่าแล้วมั้ง
แป๊บเดียวเอง
โอ้นี่น้องพลอยมันไม่ธรรมดานะนี่
ตัวใหญ่เหรอ
นี่ เออ
พี่แม็กมึงไม่งมอ่ะ
แล้วตอนตอนน้ำสิหนูจะตอนตามน้ำตอนตามไปทวนน้ำ
เออหนูถืออย่างนี้
เยอะแล้ว
ได้แล้วหนึ่งถ้วยพอกินแล้วถ้วยนึงอ่ะ
อื้อหือ
เนี่ยเศษแก้ว
เออดิไม่อยากไปตรงนู้น ตัวโดนแก้ว
ตัวใหญ่ๆครับ พลอยมา ไอ้พลอย พลอยเอาถุงมา
ได้ถ้วยนึงเลยข้าววันนี้เย็นนี้จัดไป
มันก็มีเนื้อแล้วเขาไม่ได้กินเนื้อมันมากหรอกเขากินน้ำมัน
หอย เดี๋ยวนี้ช่ำชองอะครับ
จำชองมีกัน
ไม่ตกโค้งเหมือนตอนนั้นละ
จับมือเดียว
เดี๋ยว
ระวังเข่าเจ้าเจ้าอะ
เนี่ยหอยทรายเท
น้ำใจไม่มีมันรับเลยเหรอน้อง น้อง
เอามิวมา ตรงนั้นเป็นขี้โคลนหนูมันลื่น
ผมไหวชิล
เหรอ
ได้มาแล้วค่ะทุกคนประมาณสามโลกว่าๆนะคะ จุใจมากเลยค่ะ เดี๋ยวกลับไปทำอะไรกินดีมิววันนี้
ผัดเต้าเจี้ยว
นี่ ขอบคุณทุกท่านที่รับชมคลิปนะคะ ขอบคุณค่ะ
ไม่ฝากเพจเลย